แต่ปีแรกของคุณทักษิณมาเป็นรัฐบาลนะครับก็ตอนนั้นก็ รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยมีดำริว่าเดี๋ยวจะให้คนรักเพศเดียวกันจดทะเบียนสมรสกันได้ ในช่วงเวลาที่มีข่าวสัปดาห์แรกเลยอ่ะก็โดนกระแสสังคมโจมตีโต้กลับด่าทอในกระแสสังคมตอนนั้นยังยังเริ่มมีคำว่าตุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยยังมีเพลงประเทืองยังมีแบบอะไรวะมีเพลงประเทืองมีอะไรเหล่านี้ที่แบบ homophobic อ่ะ
เออใช่ แบบ demonize
หมายถึงถ้าเป็นเรื่องของการแต่งงานการสมรสการสร้างครอบครัวป่ะคือมันมีตั้งแต่สมัยรัฐบาลไทยรักไทยแล้วตั้งแต่ปีแรกของคุณทักษิณมาเป็นรัฐบาลนะครับก็ตอนนั้นก็ รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยมีดำริว่าเดี๋ยวจะให้คนรักเพศเดียวกันจดทะเบียนสมรสกันได้ ในช่วงเวลาที่มีข่าวสัปดาห์แรกเลยอ่ะก็โดนกระแสสังคมโจมตีโต้กลับด่าทอ มีกลุ่ม กลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อเพื่อสิทธิคนรักเพศเดียวกันก็มีแค่เพียงแค่กลุ่มเดียวมั้งที่เห็นก็คือกลุ่มอัญจารีที่ออกมาชื่นชม
อืม
สนับสนุนเห็นด้วยนะครับแต่ว่า ในกระแสสังคมตอนนั้นยังยังเริ่มมีคำว่าตุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยยังมีเพลงประเทืองยังมีแบบอะไรวะมีเพลงประเทืองมีอะไรเหล่านี้ที่แบบ homophobic อ่ะเอออะไรแบบนั้นไปแล้วก็แบบมันก็สังคมมันยัง
เออใช่ แบบ demonize เออ
ต่อต้านโจมตีและทำให้เป็นตัวตลกขำขันไม่ใช่ตัวตลกแบบอุ๊ยตลกเป็นเพื่อนกันหัวคุยหัวกันได้ไม่ใช่แต่มันเป็นตัวตลกที่เหมือนแบบอีพวกนี้มันต้องถูกล้อเลียนดูถูกอะไรอย่างเงี้ย
ถูกกดให้ไว้
เย้ยหยันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออมันเป็นรูปแบบนั้นไปสังคมในตอนนั้นต่อต้านนโยบายไม่ใช่นโยบายหรอกกระแสที่ที่ดำริออกมาตอนนั้นหนักมากกระแสสังคมแม้กระทั่งเซเลบ แอล จี บี ที คิว เองในตอนนั้นก็ต่อต้านถ้าเป็นหนังสือแบบ เหมือนแบบหนังสือใต้ดินสำหรับ แอล จี บี ที คิว ที่ที่บริโภคกันเองในใน community เนี่ยก็มีเซเลบที่เขียนคอลัมน์ลงไปในนั้นว่าเกาไม่ถูกที่คันบ้างทำไมไม่แก้ไขสังคมก่อนแล้วค่อยไปแก้ไข
อืม
กฎหมาย
อืมอืม
ทำไมถึง ไม่คิดจะทำไมต้องทำไมต้องเริ่มต้นอะไรแบบนี้ด้วยเดี๋ยวครอบครัวจะเสื่อมสถาบันครอบครัวจะเสื่อมสลายนะอะไรเหล่านี้ไปก็โดนกระแสต่อต้านรุนแรงมากน่าจะ กระแสนี้น่าจะอยู่ได้อยู่ได้ไม่ถึงเดือนแล้วก็กลายเป็นว่าอ่าคุณทักษิณก็บอกว่าอ่าตอนนี้สังคมยังไม่ได้ไปถึงจุดนั้นก็ยังไม่สามารถทำได้อะไรเหล่านี้ไปนั้นก็มีกระแสกดดันเยอะมากจนกระทั่งในรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ก็ มีเริ่มมีการร่างพรบคู่ชีวิตมาแล้วแต่ว่าด้วยร่างอันนั้นเนี่ยก็ ให้สิทธิ์ได้ไม่เต็มที่เท่าคู่สมรสตามตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ใช่ไหมครับก็ก็มีกระแสในการให้แก้ไขก็มีการแก้ไขกันไปแก้ไขกันมาแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยทั่วโลกก็ใช้กฎหมายคล้ายๆกันกับร่างพรบคู่ชีวิตณตอนนั้นพวก Civil Partnership อะไรอย่างนี้นะครับก็คือมันก็เป็นกระแสในยุคยุคสมัยนั้นนะครับทศวรรษนั้นที่ที่ยังไม่มีใครจะจินตนาการถึงเรื่องของ
อืม
marriage equality
อ่า
มันก็ยังเป็นเรื่องของอาการให้แจ้งจดบันทึกคู่ชีวิตกันไปเสียมากกว่ามันก็มีการเข้าไม่ถึงสิทธิ์ต่างๆมากมายมันก็มีประวัติศาสตร์ของมันแล้วก็ ไอ้ร่างพรบอันนี้ก็มีการแก้ไขมีการปรับปรุงไปมามีการ ทำประชาพิจารณ์บ้างมีอะไรบ้างเหล่านี้นะครับจนกระทั่งในปีสองห้าห้าเจ็ดมีรัฐประหารมันก็เลยทำให้มันก็มีกลุ่มขบวนการเคลื่อนไหวภาคประชาชนนะตอนนั้นที่ พยายามจะผลักดันพรบคู่ชีวิตด้วยก็ยุติลงเพราะว่าไม่อยากจะไปสังฆกรรมกับรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารเป็นเผด็จการเพราะว่า เพราะเพราะเราก็เชื่อว่ายังไงแล้วเนี่ยรัฐบาลที่ไม่ได้เห็นคุณค่าของสิทธิมนุษยชนสิทธิพลเมืองก็ย่อมไม่เห็นสิทธิไม่เห็นคุณค่าของสิทธิอื่นๆด้วยอยู่แล้วซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอย่างที่เราเห็นตามที่ปรากฏไว้นะครับก็จนกระทั่งเกิดมีขบวนการเคลื่อนไหวภาคประชาชนไล่ประยุทธ์จันทร์โอชาในปีหกสามก็มันเลยทำให้ ประเด็นเหล่านี้เนี่ยถูกใส่เข้าไปในขบวนการเคลื่อนไหวภาคประชาชนด้วยมีธงรุ้ง คู่ไปกับธงต่างๆของของม็อบต่างๆที่เกิดขึ้นมาในช่วงเวลานั้นนะครับแล้วก็ในช่วงเวลานั้นเนี่ยคือหลายประเทศอะเริ่มมี marriage equality แล้วหรือว่าสมรสเท่าเทียมกันแล้วด้วยนะครับทำให้คือเพดานความคิดของคนมันก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆความเข้าใจความหลากหลายทางเพศก็มีวิวัฒนาการของมันอยู่แล้วเนี่ยมันเลยทำให้ในช่วงทศวรรษนี้เนี่ยเรากำลังให้ความสำคัญกับสมรสเท่าเทียมมากกว่าทั่วโลกเองก็มีแนวโน้มที่จะแก้กฎหมาย Civil Partnership ให้เป็น Marriage Equality ด้วย อีพรบคู่ชีวิตเนี่ยมันมีกระแสมาสักระยะหนึ่งโดยรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาใช่ไหมครับแล้วก็แม้กระทั่งวิษณุเครืองามเองอ่ะ แกเองก็บอกว่าเนี่ยเอาอันนี้ไปเถอะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไปแก้กฎหมายใหญ่เนี่ยมันจะเกิดความวุ่นวายเต็มไปหมด แม้กระทั่งอาตุลาการ ศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ย ก็คือวินิจฉัยออกมาว่าไอ้มาตราหนึ่งสี่สี่แปดเนี่ยไอ้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หนึ่งมาตราหนึ่งสี่สี่แปดเนี่ยมันไม่ได้ขัดกับรัฐธรรมนูญ โอเคถ้าคุณคิดอย่างนั้นก็เรื่องของคุณไปแต่ว่าสิ่งที่เขาอธิบายขยายความความหลากหลายทางเพศเนี่ยมันเป็นการลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์มากๆเลยในหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ ไกลไปถึงมองว่าถ้าแก้แล้วเนี่ยจะนำไปสู่ ปัญหาความมั่นคงบ้างปัญหาศีลธรรมของประเทศด้วยอะไรเหล่านี้ศีลธรรมความสงบเรียบร้อย อะไรเหล่านี้ไปซึ่งมันเป็นการตีไอ้ประโยคประเภทนี้มันสามารถตีความได้กว้างมากและอะไรก็ผิดได้ไปหมดเลยในในประเทศเช่นนี้ใช่ไหมครับก็เราเห็นกระแสแหละว่าทาง ฝั่งรัฐบาลฝั่งที่อยู่เคียงข้างรัฐบาลเนี่ย มีแนวความคิดยังไงที่จะผลักพรบคู่ชีวิต ซึ่งอีพรบคู่ชีวิตเนี่ยโอเคถ้าเราพูดไปในสมัยเมื่อรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเราก็จะไม่แปลกใจหรอกเพราะว่าบริบทโลกมันเป็นเช่นนั้นแต่เราแต่เมื่อมันมาพูดในบริบทโลกที่เป็นเช่นนี้ในปัจจุบันเนี่ย คือมันก็เท่ากับว่าคุณกำลังจะสร้างกฎหมายกฎหมายหนึ่งขึ้นมาเพื่อใช้เฉพาะคนบางกลุ่ม บางเพศวิถีเท่านั้นก็คือคนรักเพศเดียวกันแล้วก็ราวกับว่า คือเหมือนแบบไอ้เรื่องของกฎหมายสมรสเนี่ย ที่ ชายหญิงรักต่างเพศจดทะเบียนสมรสกันเนี่ยมันคือการสร้างครอบครัวและการถูกได้รับการคุ้มครองด้วยกฎหมายแต่ว่าเขาก็ยังไม่เชื่อคือคนที่สนับสนุนพรบคู่ชีวิตเนี่ยเท่ากับว่าเขาอ่ะไม่ได้เชื่อว่าคนรักเพศเดียวกัน แอล จี บี ที คิว เนี่ยจะสามารถสร้างครอบครัวได้เช่นเดียวกับคนรักต่างเพศก็คือมีความจะแบ่งนิยามความหมายของคำว่าครอบครัวด้วยแล้วก็มองว่าคนที่มันต่างกันก็ควรใช้กฎหมายต่างกันทั้งที่กฎหมายมันควรทุกคนกฎหมายเนี่ยควรจะคุ้มครองทุกกลุ่มอัตลักษณ์ทุกความหลากหลายอยู่แล้วในฐานะของแบบประชาชนพลเมืองที่มีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันใช่ไหมครับอันนี้มันคือการสร้างกฎหมายที่แบ่งแยกแล้วก็เลือกปฏิบัติหนึ่ง สองคือ อีกฎหมายเนี้ยมันไม่ได้ได้รับความเห็นจากประชาชนเราจะเห็นได้ว่าณที่เราคุยกันอยู่ตอนนี้เนี่ยคนที่ สนับสนุนสมรสเท่าเทียมมีถึง สามแสนห้าหมื่น กว่าคนแล้วนะครับแล้วก็คือจำนวนประชากรที่สนับสนุนเนี่ยมันเยอะมากขนาดนี้ทำไมเขาถึงไม่ฟัง แล้วมันไอ้ร่างมันมีร่างสองร่างเนาะร่างโดยฉบับของพรรคก้าวไกลด้วยแล้วก็ร่างอีกร่างนึงคือฉบับของพรรคประชาชนซึ่งประชาชนจะมีความที่ progressive มากกว่านะครับ ซึ่ง ไอ้ร่าง <coughs> ไอ้ร่างของภาคประชาชนเนี่ยมีถึง สามแสนห้าหมื่น คนแล้วที่ที่ที่ลงนามเนี่ยเยอะมากเหมือนกันถือว่าเยอะเป็นตัวเลขที่เยอะมากนะครับก็เขาก็ไม่สนใจไม่ได้ดูกระแสของงานเนรมิตไพรด์ว่าคนมาร่วมงานเยอะขนาดไหนไม่ได้สนใจว่าข้อเรียกร้องของประชาชนคืออะไรอันนี้คือปัญหาของรัฐบาลที่ไม่ได้เห็นหัวประชาชนแต่แรกอยู่แล้ว ด้วยขณะเดียวกันเนี่ยการร่างเนี่ยคือถ้าคุณคิดว่าคนมันไม่เท่ากันคนมันไม่เหมือนกันแล้วคุณก็ต้องมีกฎหมายแยกออกมาให้มันแตกต่างกันเนี่ยแปลว่าคุณไม่ได้มองถึงคุณค่าความเป็นคนอย่างเท่าเทียมกันอันซึ่ง มันขัดกับหัวใจหลักของประชาธิปไตยแต่แรกอยู่แล้วเมื่อเราเริ่มต้นผิด ผลออกมามันก็จะผิดพลาดไปเรื่อยๆเหมือนทำอาหารเหมือนคุณสูตรคุณผิดแล้วแต่แรกเลยใช่ไหมครับเราเห็นได้ว่าผลที่ออกมาจาก จากพรบร่างพรบคู่ชีวิตเนี่ยที่พยายามรัฐบาลพยายามจะยัดเยียดเนี่ย มีอะไรบ้างก็ไม่รู้แบบอาสิทธิ์ในเรื่องของความเป็นพ่อเป็นแม่เรื่องของการ อุ้มบุญ ด้วยอะไรด้วยก็ก็แตกต่างกันออกไปอาจจะไม่มีแล้วบาง คือถ้าเราแก้ที่สมรสเท่าเทียมเอางี้กันถ้ากลับไปมองที่สมรสเท่าเทียมถ้าเราแก้ที่ประมวลแพ่งและพาณิชย์หนึ่งสี่สี่แปดจาก จากชาย ชายชายกับหญิงกลายเป็นบุคคลกับบุคคลเนี่ยไม่ว่าเพศไหนก็สามารถเป็นคู่ชีวิตด้วยกันได้แล้วกฎหมายอื่นๆกฎกระทรวงกฎราชการหน่วยงาน กฎหมายสวัสดิการกฎหมายประกันสังคมก็จะสามารถใช้ได้เลยเพราะเขาใช้คำว่าคู่สมรสกันแต่ถ้ามีพรบคู่ชีวิตแล้วแปลว่าใครที่ไปแจ้งจดคู่ชีวิตเนี่ย เขาจะสามารถใช้กฎหมายอื่นได้ไหมในเมื่อมันไม่มีคำว่าคู่ชีวิต ด้วยแต่ว่า อีพรบนี้เขียนว่าอีร่างพรบคู่ชีวิตนี้กับเขียนว่าโดยอนุโลมซึ่งไอ้คำว่าโดยสามารถนำไปใช้กับกฎหมายอื่นได้โดยอนุโลมซึ่งอีคำว่าอนุโลมเนี่ยมันแปลว่าเป็นการผลักภาระให้ผู้มีอำนาจในการตัดสินใจอีกทีนึงคุณก็ต้องไปศาล เพื่อไปเรียกร้องไปฟ้องร้องเพื่อให้ได้ถึงสิทธินั้นมา
อืมอืม
ถ้าบางเรื่องที่มันเร่งด่วนนะเรื่องที่แบบ อะไรอะการยอมให้ผ่านให้รักษา ให้ทันท่วงทีในช่วงฉุกเฉินแบบนี้หรือว่าในเรื่องของรับเงิน รับเงินชดเชยสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของปากท้องแล้วก็ชีวิตอะเราคิดว่ามาโดยอนุโลมแล้วมันจะต้องใช้เวลามากขึ้นมันอาจจะไม่ทันการก็ได้ มันซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่และการอนุโลมเนี่ยมันแปลว่านอกจากผลักภาระให้ผู้มีอำนาจในการตัดสินใจแล้วเนี่ยมันยังเป็นเรื่องของ subjective มากๆที่ ขึ้นอยู่กับว่าคนที่ตัดสินเนี่ยมีเพดานความคิดแบบไหนมี มี mindset แบบไหนด้วยที่จะตัดสินว่าอะไรอะไรได้หรือไม่ได้มันเป็นมันเป็นเรื่องของอำเภอใจของของคนคนใดคนหนึ่งเลยซึ่งมันเราคิดว่ามัน มันไม่สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของ แอล จี บี ที คิว เลยนอกเหนือจากการที่มองว่าคุณค่าความเป็นคนไม่เท่ากับชายหญิงสเตรทแล้ว ขณะเดียวกันขณะที่จดทะเบียนสมรสจดฟรีว่ะแต่ว่าถ้าคุณจะจดพรบคู่ชีวิต ซึ่งสิทธิ์น้อยกว่าคุณต้องเสียตังค์คืออะไรก่อนคือกลายเป็นว่านอกจากไม่ให้สิทธิ์ไม่ให้คุณค่าความเป็นมนุษย์แล้วคุณยังรีดไถเงินอีกหรอมันน่าละอายมากการที่บอกเออเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่าเราจะให้เป็นของขวัญอะไรคือของขวัญก่อนคือเราไม่ได้ต้องการสิ่งเหล่านี้แต่คุณยัดเยียดมาให้และอ้างว่าเป็นของขวัญมันดูแบบมันไม่ใช่แม้กระทั่ง รางวัลชมเชยมันไม่ใช่แม้กระทั่งของปลอบใจด้วยซ้ำเนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่คุณยัดเยียดมา ในสิ่งที่เขาขาดแล้วเขากำลังเรียกร้องความจริงมันเป็นการทวงสิทธิ์ที่เขาควรจะที่ แอล จี บี ที คิว ควรจะได้แต่ถูกลิดรอนไป นะคะเขาก็ทวงสิทธิ์ไม่ไม่ใช่เรียกเรื่องของแบบให้ของขวัญไปแต่มันเป็นสิ่งที่เขาต้องได้แต่แรกอยู่แล้ว